สวัสดีทุกคนในวันนี้ตะไป่สปาทุกคนมาได้แบบที่มีชื่อว่า escape the darkness ในเกมระบบกันเนาะซึ่งในแบบนี้ตะไปจะอธิบายก่อนนะว่ามันเป็นยังไงก็คือเกมนี้เนี่ยคือจะเล่นเหมือนสไตล์การเล่นเนี่ยก็จะคล้ายกับ dead by daylight แล้วก็ identity v เลยก็คือเกมนี้คือจะมีผู้ล่าแล้วก็มีผู้รอดชีวิตอีกประมาณไม่กี่คนเนาะเออแล้วก็เราจะต้องเอาตัวรอดจากผู้รอดชีวิตเอ้ยเอาตัวรอดจากผู้ล่า,า,า,ลาแล้วก็หนีออกจากที่นี่ซึ่งตัวเกมเนี่ยตาไพ่ก็ยังไม่เข้าใจนาะว่ามันต้องเดินเกมยังไงเพราะว่าคือเมื่อตตะกีคืนน่่่ไาแว ก็ยังงงๆอยู่จ้ะยังงงๆอยูงง่ยงงเลยว่าต้องอะไรวะทําทอะไรโอเคมาอันนี้ก็จะเป็นไง่าสองนะถ้าไฟนั่นจะพอแบบเล่นนู่นเล่นนี่เป็นอยู่เดี๋ยวมาดูกันนะว่าถ้าไฟยังสามารถจะเอาชีวิตรอดไปได้หรือเปล่าเราจะตายเหมือนหมูเหมือนหมาโอเคประตูมันจะเปิดเนาะเราก็ต้องรีบไป พีแพรตาไพก็จะต้องไปเดินเกมก่อนเนาะโอเคตารู้สึกว่าอย่างแรกนี่คือ spread out and p r e p แ a y คือเขาให้เราสำรวจหรือเปล่าหาโน้ตอะไรอย่างนี้เปล่าวะคือตาไพเคยเจอนะเขาให้เราหาโน้ตอะไรสักอย่างอะ่ะตาไพสัโอ้โหคิวเลอร์วิวสปอนตรงนั้นฉันโอโ้ฉันไม่อยู่แล้วจ้า โอเคนี่ไงถังน้ําโผล่มาแล้วเราไปจะเคลืนไปเก็บถังน้ําเฮ้ยได้ยินเสียงยนี่เสียงไหมทุกคนอคุอ้ยอย่านะอย่าให้กูตายเป็นคนแรกนะกูชอบกูแม่งชอบตายเป็นคนแรกตลอดเลยโอเคเพื่อนมาประตูนี้หน่อยขอบใจมากเอาเดี๋ยวพายจะอเอาแก๊สไปเติมตรงงูนเนาะมีเพื่อนเติมอยู่ประมาณสองคนเดี๋ยวไปไปเติมเพิ่มมันก็ได้แรงขึ้น อุ้ยมีคนโดนมีคนโดนจับช่วยกันเติมช่วยกันเติมช่วยกันเดินเกมมีคนโดนจับไม่เดี๋ยวใครจะวิ่งไปช่วยแล้วกันแต่ว่าเขาโดนจับตรงไหนอะอ๋ออยู่ตรงนูน้นไปช่วยดีไหมวะการที่เราดับแก๊สนี่มันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นหรออัน,นี้ไม่รู้นะไปช่วยได้หรือเปล่าเนี่ยอย่าบอกนะว่าตกรเฝ้าาฆกตกรเฝ้านี่คือแบบจะช่วยเผื่อละ แต่ว่าคุณไปช่วยแล้วเดี๋ยวพายจะมาเติมน้ำตรงนี้อ<ว>ุ้ยเสียงวัาใจเต้นนี่นไงมาแล้ว <c oughs> เพื่อนหนีก่อนเดี๋ยวร้อยมันไปไกลๆก่อนเดี๋ยวพายจะวิ่งไปเติมเติมใหม่ อุย้ยมีคนโดนอีกแล้วอ啊เดี๋ยวๆ,ๆทําไมต้องแอบก่อนนะโอ้โหคิวเลอร์คัมรามเมื่อไหร่เสียงหัวใจมันจะหายคาสเนอรี่ไปเติมน้ำมัน,นะคะ่ะอีเวนโอเคไปละวิ้ยมีคนโดโนจับสองคนแล้วไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่าไหมครับว่าถ้าไปว่าอย่างนั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่าคนที่เพื่อนจะได้มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วเอ้ยไม่ต้อง ฉันช่วยเองอีกคนนึงเดี๋ยวโดนจับไม่รู้กี่คนน่ะตรงนั้นผีมันไล่คนอื่นอยู่เดี๋ยวสวิงไปช่วยเราจะเป็นสายซัพพอร์ตอย่าเดินกลับมาไอ้ผีว่าช่วยแล้วช่วยแล้วมาช่วยแล้ว เดี๋ยวต้องเอาถังน้ำไปเติมหาผีก่อนดีว่าผีอยู่ตรงไหนอุ้ยยังไงเพื่อนลากมาอย่าลากมาทางกูนะี่ดกกูยิ่งเป็นคนหนีไม่เก่งอยู่ด้วยมันมีการหมอบในะเกมนี้แต่ละาไปไม่รู้ไว้ว่าแบบมันต้องหมอบผือโอ้ยโอ้โหอีกคนนึงไปตายอยู่ตรงนน้นยอะ่ะเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยจันยินนะโอ้แม่งโดนจับไปรู้กี่คนแล้วอะ อยาหีบถังน้ำมาก่อนดีกว่าอีกคนหนึงโดนจับไปตรงนู้นเลยเดี๋ยวไปวิ่งไปช่วยอืมเกมนี้คือแบบเสียงอะไรนี้คือมาดีมากนะภาพก็สวยด้วยทุกอย่างคือทําได้สมเหตุสมผมากแล้วก็ <c oughs> ไม่ได้เติมน้ําเลยอะแต่ว่าน้ํานี่คือเขาเติมเสร็จแล้วอะเออเดี๋ยวไปต้องไปทําอย่างอื่นต่อ มันคำรามอยู่ตรงนู้นอีกคนนึงก็โดนจับอีกโอ้ยรถไฟไม่ได้แบบเดินเกมเลยอ่ะอีกคนหนึ่งตายนี่เหลือแค่จะไปแล้วไหมเนี่ยอุย้ยอย่าเฝ้า จะเฝ้าอย่างนี้แล้วจะช่วยยังไงพอนี่ไงมีเพื่อนอยู่แต่ว่าเพื่อนไม่ยอมไปช่วยอะ่ะจะดูเร็วมากเลยนะเพื่อนต้องไปหาท่อไปมาไอ้นั้นหรอมาคุมมาคุมไฟไฟฟ้าเราต้องเปิดใช่ไหม โอเคเดี๋ยวไฟจะเปิดถ้าไฟมีอยู่สามหัวใจนะั้นคือยังไม่ตายสักรอบถือว่าดีพอสมควรแต่ว่าถ้าเกิดว่าไฟเป็นคนสุดท้ายแล้วไฟตายยังไงก็ไปก็ตาย,ยดีแล้วแหละลืมหยิบเปิดแต่ว่าลืมหยิบตรงนั้นมีผีหรือเปล่าเนี่ยโอเคอไฟได้หนึ่งอันละ เอาไปไม่ได้เราต้องคอยสอดส่องนะว่าผีมันมาทางไหนเฮ้ยเดี๋ยวเยวฉินผีแลวจ้าอยู่ไหนเราหายไปแล้วเอ้ยพยายามส,สาดตมุมกล้องหาอยู่ว่าผีอยู่ตรงไหน กลัวมากตอนนี้แบบนี้คือไม่ค่อยน่ากลัวนะไม่มีซสสัมสเกอร์อะไรเราตายก็แค่ตายไม่มีเลือดพุ่งกระฉุดอะไรเป็นเกมที่เด็กเล่นได้ค่ะเล่นกับเพื่อนก็สนุกนะเกมนี้อ่ะเล่นมันเพลินได้อยู่อุ้ยลืมยิาอีกแล้วโอเคแล้วพหยิบม,มาแล้วนะถ้าพเป็นสายฮิลิ่งอุ้ยตกใจเพื่อนเหลือกันอยู่ไม่กี่คนแล้วอ่ะ โอเคคือเรารีเพย์ไปได้ไอันหนึ่งอะน,นะเหลืออีกหนึ่งอันอยู่นะฉันสัมผัหสหัวใจฉันเต้นเดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนอะ่ะโอ้ยตื่นเต้นอนะ่ะตื่นเต้นแล้วก็กลัวด้วยเดี๋ยวอันนั้นนี่คือขาดหนึ่งนะ เดี๋ยวหัวใจจะไปเต้นรัวมากโอเคเดี๋ยวไยจะหยิบมันไปแล้วก็ไปตรงนั้นโอเคเสร็จแล้วุณทำอะไรต่ออ่คราวนี้ให้เรารีแพลเครื่องเนาะโอเคพวกเราชีวิตเหลือน้อยอะแต่กับแต่กลับเครื่องไม่รู้กี่เครื่องอะ่ะโอเคแล้วไปจะซ่อมแล้วกัน เราต้องให้มันโดนสีเขียวถ้าเกิดว่าโดนสีแดงนี่คือเครื่องอาจจะช็อตแล้วก็อาจจะส่งสัญญาณไปหาฆาตกรได้เพราะฉะนั้นคือต้องระวังอย่ามือลอยมันซ่อมได้เครื่องละคนเหรอหรือว่าซ่อมได้แค่เครื่องละคนเดียวยเยอเฮ้ยเฮ้ยเอมันเห็นอะ ตรงนี้ประตูที่ไขเวน้นโดนทีเดียวตายเลยอ่ะอีกคนนึงก็ป็ไม่รู้นะว่าเขาเป็นยังไงบ้างไอที่แน่นี่กูว่าตายสภาพมันเล่นอย่างนั้นอะ รอบนี้คือเราแพ้เนาะ